ใครที่อยากแต่งบ้านด้วยโทนสีใหม่ๆนะครับแต่ไม่อยากใช้โทนสี Mocha Mousse เนี่ยวันนี้เรานำสีที่น่าสนใจในปี 2025 มาฝากกันนะครับรับรองว่าเป็นสีที่ไม่ซ้ำนำไปเป็นไอเดียได้เลยครับมาที่สีแรกนะครับก็คือสี Cinnamon Slate นะครับก็เป็นโทนสีม่วงอ่อนๆผสมสีน้ำตาลอุ่นๆนะครับเป็นสีที่มาจากแบรนด์คุณภาพอย่างเบนจามินมอร์นะฮะซึ่งเป็นสีประจำปีของเขาซึ่งสีเนี่ยจะให้ความรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลายนะครับตัวสีจะมีลักษณะความ soft ละมุนนะครับเป็นสีม่วงที่ไม่ได้เข้มมากแนะนำนะครับว่าจะใช้สีเนี่ยสำหรับโถงทางเดินหรือไม่ก็ห้องครัวก็ได้นะครับถ้าจับคู่กับพวกวัสดุที่เป็นไม้หรือเป็นหนังนะครับแล้วก็แซมด้วยสีทองทองเข้าไปนิดนึงเนี่ยจะทำให้บรรยากาศของห้องเนี่ยมีความ classy นะครับแล้วก็มีความอบอุ่นด้วยเหมือนกันครับสีที่2นะครับก็คือสี Loomer นะครับเป็นสีแดงทับทิมเข้มๆหน่อยมาจากแบรนด์แบร์นะครับสีนี้เนี่ยจะให้ความหรูหรานะครับแต่จะไม่ให้ความฉูดฉาดหรือสดใสจนเกินไปนะครับซึ่งเราสามารถใช้สีนี้เนี่ยได้กับทั้งห้องนะครับหรือแค่ผนังบางส่วนเพื่อเน้นให้ห้องดูมีเสน่ห์มากขึ้นอย่างเงี้ยได้มาสีที่3นะครับก็คือ True Joy นะครับแค่ชื่อสีก็บอกแล้วว่ามีความสดใสมากๆเลยสีนี้เนี่ยมาจากแบรนด์ Dulux นะครับก็เป็นสีเหลืองที่มีส่วนผสมระหว่างเหลืองเลมอนกับเหลืองมัสตาร์ดนะครับเห็นแล้วก็มีความรู้สึกแบบมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยเลยซึ่งสีนี้เนี่ยสามารถเข้าได้ดีกับหลายเฉดสีเลยนะครับบรรยากาศของสีเนี่ยจะขึ้นอยู่กับคู่สีที่นำไปใช้ด้วยเหมือนกันครับมาสีที่4นะครับก็คือสี Encore นะครับเอาใจคน cool ๆด้วยโทนสีน้ำเงินสดแบบเข้มๆนะฮะสีนี้เนี่ยก็มาจากแบรนด์ที่ชื่อ Valspar นะครับสีนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับคนเนี่ยก็จะให้ลักษณะคล้ายๆกับเป็นลุคคุณชายนะครับเข้มๆ cool ๆดูลุคสุขุมแต่ทันสมัยสุภาพแต่เข้าถึงง่ายแบบนั้นเลยสีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทุกโซนของบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเนี่ยได้หมดส่วนการจับคู่ของคู่สีนี้เนี่ยเราสามารถจับคู่ได้หลากหลายเฉดสีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้โดดเด่นจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้สีคู่ตรงข้ามเข้ามาเล่นด้วยนะครับก็ได้เหมือนกันเราอาจจะใช้ไม้หรือใช้วัสดุต่างๆสีทองสีอะไรเงี้ยเข้ามาสอดแทรกใช้ปริมาณที่ไม่เยอะมากเนี่ยก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูมีความแบบคูลขึ้นมาเยอะเลยครับมาปิดท้ายด้วยสีสุดท้ายนะครับก็คือ Quiet Shoot นะครับสีนี้เนี่ยก็มาจากแบรนด์ HGTV Home by Sherwin Williams นะครับซึ่งตัวสีเนี่ยจะให้ความเย็นนะครับผ่อนคลายสงบสบายนะครับเหมาะสำหรับห้องที่ใช้สำหรับในการพักผ่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นเป็นสีที่เข้ากับบ้านสไตล์โมเดิร์นแล้วก็สไตล์วินเทจนะครับเป็นไงบ้างครับครบทุกสีเลยนะครับแดงม่วงเหลืองเขียวน้ำเงินนะฮะใครที่ชอบโทนไหนเนี่ยมาเม้นต์กันบอกหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเอาโทนสีไหนเนี่ยไปแต่งแล้วเนี่ยก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันหน่อยนะครับขอบคุณบุญถาวร Lighting Center นะครับแล้วก็ Rolling Roaster สำหรับสถานที่สวยๆในการถ่ายทำในวันนี้ด้วยครับ